ยังยังนำเสนอก่อน นำเสนอก่อนนำเสนอนี้ให้จบก่อน นำเสนอก่อนลูกนำเสนอก่อน กราบสวัสดีค่ะ กลุ่มของเราก็จะเป็นกลุ่มที่สามชื่อว่าบุญมีแต่กรรมบังนะคะ ซึ่งเราได้รับหัวข้อบุญกริยาวัตถุสิบนะคะ ซึ่งเราได้รับห้าหัวข้อก็คือข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าก็จะมีอยู่ประมาณสองช่วงด้วยกันก็คือช่วงที่หนึ่งเป็นการ presentation นะคะ teaching ก็คือการนำเสนอองค์ความรู้นะคะจากกลุ่มของเรา แล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นการแสดงนะคะ เริ่มได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชาบุญชาติ มาจากกลุ่มสาม วันนี้ออกมานำเสนอเรื่อง บุญกิริยาวัตถุสิบ หนึ่ง ให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งของให้แก่ผู้อื่น ช่วยขัดเกลาความเห็นแก่ตัว สอง รักษาศีลคือ การลดละเลิกความชั่วไม่เบียดเบียนใคร และมุ่งทำความดี ข้อสาม สาม เจริญภาวนาคือการพัฒนาจิตใจและปัญญา ทำให้จิตใจสงบ ไม่มีเรื่องเศร้าหมอง เห็นคุณค่าของสิ่งรอบข้างมากขึ้น สี่ อ่อนน้อมถ่อมตน คือการให้เกียรติผู้อื่น การเคารพผู้ใหญ่ ห้า ช่วยเหลือสังคม คือ การ การช่วยเหลือสละแรงกายเพื่องานส่วนรวม หรือการช่วยเพื่อน ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ จากช่วงแรกนะคะก็เป็นการนำเสนอองค์ความรู้นะคะจากประธานห้องของเรา แล้วก็ในช่วงที่สองนี้จะเป็นการแสดงนะคะซึ่งเราได้หยิบยกเอามานะคะหนึ่งเรื่องก็คือ การให้ทานโดยสมมุตินะคะก็คือ ในวันธรรมสวนะนะคะเราชาวพุทธก็จะนิยมไปทำบุญตักบาตรนะคะที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเราก็มี พระมหาเถระนะล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพเดินทางมาจากเขาหิมาลัยนะคะเดินทางมาจากอินเดียนู่นนะคะเพื่อที่จะมาบิณฑบาตนะคะที่ประเทศไทยดังนั้นก็จะมีชาวพุทธมากมายเหลือเกินนี่นี่นี่นั่งตรงนี้ค่ะชาวพุทธนั่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวพระก็จะเริ่มบิณฑบาตมาหลวงพ่อหลวงพ่อไปยืนอยู่ทางนู้นค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อค่อยๆเดินบิณฑบาตมาจากเมืองหิมาลัยนะคะโอเคนะคะแล้วทีนี้ก็เราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะคุณครูอุศนีนะคะซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้าของชาวพุทธนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะท่านก็จะมานำพวกเราในการ ตักบาตรความดีนะเพื่อสั่งสมบุญบารมีเอาแบ่ง นมให้ท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะเอา กล้องค่ะกล้องเตรียมจับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ อ่าผู้ใหญ่บ้านก็จะนั่งนะคะ อ่าทีนี้ตามธรรมเนียมของชาวพุทธนะคะพระสงฆ์ก็จะเดินทางมาค่อยๆเดินมาเหมือนเดินจงกรมภาวนาพุทโธนะคะท่านจะมีความน่าเลื่อมใสปฏิปทาเหลือเกินพระสงฆ์อยากให้ถอดแมสด้วยนะคะอ่าพระสงฆ์ก็จะค่อยๆเดินมาเนาะค่อยๆเดินมานะคะจากวัดป่าโยธาประสิทธิ์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งท่านก็จะมาตักบาตรใน พื้นที่ของโรงเรียนบึงประชาสรรค์นะคะ นำโดยเจ้าอาวาสนะคะหลวงตาซุยนะคะท่านก็จะมายืนอยู่ข้างหน้าอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะหัวหน้าชุมชนกับชาวพุทธทั้งหลายก็จะยกของขึ้นเพื่อที่จะกล่าวคำถวายนะคะกล่าวคำถวายข้าวของข้าพเจ้า
เจ้า
ขาวดังดอกบัว
ขาวดังดอกบัว
ยกขึ้นเหนือหัว
ยกขึ้นเหนือหัว
พระสงฆ์ตรงไป
พระสงฆ์ตรงไป
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้ทันพระศรีอาน
ขอให้ทันพระศรีอาน
อริยเมตไตรโย
อริยเมตไตรโย
สาธุ
สา
ทีนี้พระสงฆ์ก็จะเริ่มเปิดบาตรนะคะอ่ะเปิดบาตรแล้วก็ทุกคนก็ใส่บาตรลงไปนะคะ อ่าหลังจากนั้นชาวพุทธก็จะประนมมือไว้ระหว่างอกนะคะเป็นการให้ทานที่ดีหลังจากนั้นก็จะเตรียมตัวกรวดน้ำโดยการรับพรจากพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสหลวงตาซุยนะคะ
อภิวาทนา โยมจะรับพร อภิวาทนาสีเลสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะ ลัง
สาธุอ่ะพระสงฆ์ก็เดินไปค่ะก็ท่านก็เดินกลับและได้ของแล้วท่านก็ไม่อยู่แล้วนะคะท่านก็กลับไปแล้วนะคะ อ่า กลับไปแล้วก็เอาของวางไว้นะคะแล้วก็ทุกคนยืนขึ้นแล้วก็หันหน้าเข้าหาเพื่อนๆนะคะอันนี้นะคะในกุศลกรรมบท บุญกริยวัตถุสิบนะคะหลักแรกคือการให้ทานนะคะเอาพระคุณเจ้าค่ะนิมนต์ค่ะอ่าจากนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธในวันสำคัญก็จะมักทำบุญตักบาตรให้ทานหรือเราเป็นชาวพุทธอาจจะเป็นญาติโยมก็สามารถที่จะแบ่งปันสิ่งของของเราให้กับชาวบ้านไปอย่างเช่นของที่เราไม่ได้ใช้ความรู้หนังสือหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเป็นการเกื้อกูลกันดังนั้นในกลุ่มของเรานำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านคุณครูอุศนีนะคะแล้วก็พระมหาเถระที่มาจากเมืองหิมาลายาแล้วก็ชาวพุทธก็ขอกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีทุกท่านค่ะ